ดอกกวักมรกตจ้ะพุ่น ออกดอกอยู่ตลอดเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บรรยากาศในบ้านปิดผ้าม่าน <laughs> ปิดผ้าม่าน แดดดีดีมื้อนี้ พากันพึ่งฟื้นจากไข้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เป็นไข้ทั้งไอ้ทิดทั้งจอยเลย ไอ้ทิดก็ป่วยหนักคัก อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ เลยลาวก็ได้ ลาวติดไอ้โควิด ไอเจ็บปอดเจ็บพุงแล้วหมด ให้เบิ่งดอกไม้ในบ้านนะจ๊ะเนาะ จอยก็พึ่งฟื้นคือกันพ่อแม่พี่น้องจ้ะ 3 มื้อเต็มๆ จอยนอนซม ห่วย ทั้งไอทั้งปวดหัวทั้งไข้ทั้งสั่นทั้งหนาวเลยเว้ย ดอกไม้เอาจอมาตั้งไว้เทิงไอ้เรียงไว้เทิงโต๊ะกินข้าว ให้เพิ่นได้รับแสงแดดนะจ๊ะเนาะ กวักมรกตของจอยนี่ก็ออกดอกแทบทุกกระถางเลยจ้ะ นี่ก็ออกดอก ดอกออกอยู่เรื่อยๆ แหละนะจ๊ะ แสงแดด แดดดีดีมื้อนี้ หิมะขาวเต็มไปหมดเลยพุ้นน่ะ หิมะ มื้อนี้กลางวันนี่ -4 เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเป็นกลางคืนก็พุ้นแล้ว -14 15 นี่ก็อยากออกนำเขาคือกันนี่ นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วจ้ะ พุ้น 6 เดือนออกเทื่อนึง นี่ครัวจอย อันนั้นถุงขยะ <laughs> เอาขยะออกไปถิ่ม นี่จ้ะในบ้าน บรรยากาศในบ้านเนาะ สิออกพากันไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำมาไว้เตรียม <coughs> ห่อข้าว ไปเฮ็ดงานมื้ออื่นเช้า จ้ะ ให้เบิ่งดอกไม้ อันนี้ดอกบ่ใหญ่ ดอกบ่ค่อยใหญ่ แต่ว่านี่ใหญ่ส่ำฝ่ามือเลยจ้ะ ช่อที่สองของมันกำลังจะออก มันกำลังสิบาน อันนี้แม่ย่าเอามาให้ อันนี้ไปซื้อเองกับคุณพี่แอนคนสวยของน้องจอย กำลังจะบานนะจ๊ะเนาะ ให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้ะ แสงแดด